สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูเมนบอร์ด พี ซี นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมเป็น ROG นะครับ มาด้วยอาการใช้แรมได้แค่ สอง สล็อตนอกเท่านั้นนะครับ สอง สล็อตในนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็ลองตรวจเช็คนะครับ ค่าความต้านทานทุกอย่างปกติตัว R ไม่หลุดไม่แตกไม่หายนะครับ ในวงจรมีอยู่ครบนะครับ แต่ใช้บอร์ดวิวนะครับ ดูความต่อเนื่องระหว่างซ็อกเก็ต CPU กับตัวแรมนะครับ มีอยู่ขาหนึ่งนะครับ มันไม่ต่อเนื่องกันนะครับใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทานขาตรงนี้กับตัวสล็อตมันไม่ทำงานไม่มีการต่อเนื่องกัน ไม่มีค่าความต้านทาน แสดงว่าตัวมันไม่เชื่อมถึงกันนะครับ ก็ใช้แกะนะครับตัว cover ตัวกรอบตัว เอ เอ็ม สี่ ตัวนี้ออกมานะครับ ก็มาเจอนะครับ จุดที่มีปัญหาอยู่นะครับ เป็นคราบออกไซด์นะครับ ติดตรงขาทำให้ตัวซ็อกเก็ต CPU กับสล็อตแรมไม่สามารถเชื่อมโยงกันหรือทำงานได้นะครับ นี่ก็ลองเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเอาไปเจอเผื่อไปเจออาการแบบนี้ก็ลองดูนะครับ ก็ระวังนะครับในการแงะงัดก็